สวัสดีครับ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ ก็เหมือนเดิม มาคุยเรื่องอุ๋งอิ๋ง นะ ทุกคนได้ดู
อิงเป็นหยังลูก
เจ็บท้องจ้ะ
MV ยังครับ
ไหวบ่ลูก
เพลงใหม่ของอุ๋งอิ๋ง
หนูย้านบ่ไหวอยู่จ้ะ
เฮาคือศิลปิน
เรารัก
แม่นสิเจ็บปานใด
เราชอบ
ปวดปานใด
เราก็ดู เราก็ฟัง
เฮาก็ต้อง สู้เด้ลูก
แต่คนไม่รักไม่ชอบ
ตอนนี้ FC หน้าเวทีเป็นพันเป็นหมื่น
ก็ผ่านๆไปไม่ต้องดูไม่ต้องฟัง
รอหลายๆ มั่นใจนะลูกสู้นะ
นะ ไม่ต้องมาบูลลี่หรือว่ามากันแนะกันแหนแหละ นี่ก็ได้ข่าวกันแนะกันแหนอีกแล้ว
ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งลี้ไห้ ลางเทื่อก็นั่งเสียใจ
นี่ผมฟังเพลงบอสโจแต่ง
นั่งฮ้องไห้ อยู่หลังเว
เพลงนี้บอสโจแต่งครับ
มาช่างกลั่นแกล้งเด็กน้อยตาดำส่ำวัย16 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี
เราชอบ ฟังกี่เที่ยวกี่เที่ยวมันก็เพราะ
้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า
นะ มันก็ดีสำหรับเราเราชอบอ่ะ คนไม่ชอบมันก็ ไม่ต้องดูไม่ต้องฟัง ก็ที่มีเรื่องวุฒิ สองน้ำวันอ่ะ ถ้าไปโพสต์ว่าอย่างงู้นอย่างนี้ ก็คุณไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องดู คุณก็ไม่ต้องฟังนะ ไอ้ที่เขาชอบอ่ะเขาดูอ่ะเขาชอบเขาอยากฟัง ไอ้ญาติผู้ใหญ่ของคุณอ่ะชอบเป็นไงอ่ะ ญาติผู้ใหญ่ของคุณชอบอ่ะ แต่คุณไม่ชอบ นะ คุณก็ไม่ต้องมาเท่ามาดูคลิปดูอะไรหาจุดบกพร่องของเขา แล้วคุณจะได้ไปว่าถูกหรือไงอ่ะฮะ จ้องอย่ามาดูหาที่ติหรือยังไง พวกผมไม่ชอบหรอก ผมชอบยังไงผมก็อย่างนั้นแหละ ผมก็ดูของผมยังมีความสุข ไม่ต้องไปอะไรมากมาย คนเรามันชอบแล้วอ่ะ นะ จะดู ยาวยาวยาว จวดจวดจวด <laughs>
กอดหมอนข้างอย่าตั้งว่านอนกอดอาย
เออเออ
สุขใจหลายได้นอนกอดอายกลางคืน
เนี่ยเห็นไหมมันมีความสุขเลยเออ
มายิ้มให้ระเรื่อ
ได้ฟังได้ดูเนี่ยมันเพลิน
มีความสุขหลาย คิดพ่อนาอายใจยำน้องให้นอนกอดแต่หมอนสุขแขนกอดแขนต่ออายคิดอ่อนตอนยามนอนอยากเอาแขนกายชายเอ้ยชายอยากกอดอายคือจังกอดหมอนอยากกอดอายและคือจังกอดหมอ
เจอ
น ป่านใดน้องอายสิขอแล้วอายสิตั้งขาแรงแรงนอนตะแคงได้แต่หามหอนขันมากอายเมื่อได้แม่เสียวันวอนเสียงสลอนโอ้ยโอว่าโอเคนอ
จึง จะ
อายเอ้ยอายอย่าลาอย่าให้หาดุล พอ
เป็นไงรู้สึกเป็นยังไงอะได้ฟังเลย มันเพลินมันสนุกนะ
สุขใจละที่น้องมีรอ
นี่มันคลายเหงาได้เยอะเลยนะเออ
น้องมีนอนนอนกอดแต่หมอนน้องมีนอนนอนกอดแต่
เด็กคู่นี้มันก็ร้องกันโอ้เพราะด้วยสิเออ
เต้นโซ่มันแน่พี่แอม
เออเดอะ
มา ป่านใดน้ออายสิพอแล้วอายสิตั้ง
เจอ เออ
หาแรงแรงนอนตะแคงได้แต่หำหอนขันมากอายเมื่อนี้แม่ที่เดียวอ่อนวอนเสียงสลอนโอ้ยโอว่าโอเคนอน อายเอ้ยอายอย่าลายอย่าให้ลาดน
เต้นไม่เป็นละ
พอสิ้นฝนจะกล่าวก่อนเอาละน้องขันมากอายสุขใจได้น้องได้รอทุกคืนน้อง
เรามีความสุข <laughs> ทำยังไงได้เออ ก็เรามีความสุขอ่ะเออ
นอนละนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนละนอนกอดแต่หมอน แด่เธอที่ดอกแคนะคะ ไปต่อๆก็แล้วกันค่ะพี่เจพี่เจผู้สาวด้านหน้าไปพี่ก็แล้วกันนะคะเด้อ
ยาวไปครับ FC ทั้งในสดกำลังมีความสุข
คนใจดำแค่คำว่าแค่บ่เป็นถึงได้ใจเย็นทำเป็นเหมือนบ่มีกันอายในวันนี้บ่คืออายในวันนั้นอาการของคนแค่กันบ่เหลือค้างในแววตา
เรามาฟังกันนะ <laughs> ไม่มีเรื่องอะไรละ
วันพระยังโทรไว้พรเห็นหน้าอายก่อนให้ใครเหมือนมีปัญหาแต่ในวันนี้นอนโรงพยาบาลยังหมอแม่มาน้องอยู่ตรงหน้าอายยังโทรหาใคร
เออ
บ่แม่นละวันวาเลนไทน์เป็นวันน้อยใจแห่งปีอายเดิน ผ่านไปทุกทีเหมือนมีใครแทนที่ใจอย่าทวงคืนคำดีๆที่ให้มีให้จึงเก็บดอกไม้แทนและใจส่งมา มอบแด่เธอแด่เธอได้ดอกแค่มอบแด่
เรามาฟังเพลงเพราะๆกันนะสนุกสนุกม่วนๆไม่ต้องดูรูปภาพนะ <laughs> ไม่ต้องดู MV นะ
ในดอกแค่ส่งมาจากสาวนาคนที่อายลืมแค่จากสาวนาคนที่อายลืมแค่ ดอกแค่ ที่อายบอกแค่ ดอกแค่ ที่อายบอกแค่ ใจดำแค่คำว่าแค่บ่ได้ความน้อยใจจะอยู่กับคนงามแท้อ่านออกบ่นออาวอซ้อนในดอกแค่หากใจ
รอบนี้สามชาติรอบหน้าลำวงนะครับ
หากใจอ้ายบ่พันแปล ขอให้แค่กันบาง เด้อ โซโล่อาจารย์โซโล่ มา
ขอเสียงคน
ยาวไปยาวไป ยาวไป
มอบแด่เธอแด่เธอด้วยดอกแคมอบแด่เธอแด่เธอด้วยดอกแค คนละที่ใจบ่แน่สิแปลออกแน่บ่แน่ ภาษาใจที่สนในดอกแค่ส่งมา จากสาวนาคนที่อายลืมแค่จากสาวนาคนที่อายลืมแค่ ดอกแค่ ที่อายบอกแค่ ดอกแค่ ที่อายบอกแค่ คนใจดำแต่คำว่าแค่บ่ได้ความน้อยใจจะอยู่กับคนหักแท้อาดอกบ่ดอกอาวอนตอนในดอกแค่หากใจไอ้บ่พันแปรขอให้แค่กันบ้าง หากใจไอ้บ่พันแปล ขอให้แค่ กันนะเด้อ
เด้อเอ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 ย
สวดสวดให้อาจารย์นักดนตรี
สวดสวดสวด
ปิดทองหลังพระกล่องสวยๆมุมกล่องสวยๆทีมงานเบาผู้ไทยสตูดิโอ
เป็นไง มันสนุก เฮฮา ลื่นเริงดี นะ
ช่อง 18
มันเพลิน แต่คนไม่ชอบมันก็ไม่ชอบ ก็ไอเรามันชอบสิ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่
แกหัวเราะแล้วเรายังชอบเลย
นะครับมาด้วย ครับ นะครับขอบคุณพี่น้อง
เออ
เครื่อง ในน้ำ
เดี๋ยวฟัง
นะครับไทยเนาะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสุขครับ
บอสโจสัมภาษณ์เลย
แล้วก็ฤดูกาลหน้าครับวันที่
ใช่ค่ะ
13 พฤศจิกายนแล้วก็วันเดือนมกราคมมีครับ
ตำบลห้วยเรือ
ครับเดือนมกราคมมีท่านกำนันมาแจ้งอยู่มาหันเดี๋ยวเสียวคิวไปพี่น้องเมืองเป็นการแสดงของฤดูกาลหน้า
ครับ ครับผม ครับ
นะครับ ฝากพี่ตอนน้องไว้นะเอาช่วงท้ายครับน้องแอมมีอะไรฝากแฟนคลับ FC สาวน้อยครับ
ค่ะ วันนี้น้องแอมก็
น้องแอมชนทิชา
ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุบลทุกท่านนะคะขอบคุณ
กับอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
พ่อโจนะคะขอบคุณสุขุสุคนนะคะ
เมื่อกี้ที่ร้องไปอ่ะ
รางวัลน้ำใจหน้าเวทีนะคะ มือนี้
นะ
น้องแอมก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานกับน้องอุ๋งอิงนะคะ
เด็กคู่นี้ อ๋อมแอมนี่ยังเรียนหนังสืออยู่นะ
น่าฮักบักคักเลยค่ะเห็นกันพ่อกัน
ยังไม่จบเลย <laughs> ดูดิ
นั่นแหละคือตัวจริงเสียงจริงเขาล่ะ
generation เดียวกัน
ก็เลยรู้สึกประทับใจแล้วก็ฮักแพงน้องบักคักเลยค่ะแล้วก็ดีใจที่มีพี่ๆ FC หน้าเวทีนะคะ ยิ้มให้เต้นซอยกันค่ะมื้อนี้น้องแอมกะขอขอบพระคุณสุขุสุคนนะคะ
ครับ
แล้วก็ขอฝากผลงานเพลงล่าสุดค่ะหอข้ามสาว
เนี่ย
แล้ว FC อุ๋งอิงนี่รุ่นผมทั้งนั้นเลย
บ้านนอกนะคะทางช่อง YouTube แกรมมี่โกลด์นะคะ อันนี้เป็นเพลงแรกทางค่ายแกรมมี่โกลด์นะคะน้องแอมกะ
50 60 70 อัพคืน
ขอฝากพ่อพี่น้องติดตามในเด้อค่ะ ฝากน้องแอมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
บางคนลืมเอาหมากมากิน
เด้อค่ะสำหรับวันนี้เนาะ
ลืมเช็ดหมาก โอ้ยกระดันลืมเช็ดหมากเลยโอ้ย ทำไงได้มันลืมอะ โอเควันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ